อ่ะแรกดูทำ
สวัสดีค่ะทุกคนหน้าบ้านไง
ผมนำถุงใหญ่ไปใส่ขวด
ทวมา ฝั่งนู้น ทวมหมาแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวหมูทอดจ้ะ ข้าวหมูหวาน ไปดูนั่งเฝ้าคุณสามีทำกับข้าวจ้ะ เดี๋ยวไปดูว่าคุณพ่อทำอะไรให้กินนะคะวันนี้เมนู สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับ
ทำอะไรคะ วันนี้มีเมนูอะไรให้คุณแม่กับคุณลูกกินคะ
ขาไก่ใต้น้ำ
ล่ะ นี่คือวัตถุดิบวันนี้แค่นี้พอเพราะว่าคิดว่าว่ากินคนเดียวทุกคน คุณชายอาจจะชิมคำหนึ่ง เพราะว่านางลดน้ำหนักอยู่เนาะ นี่วัตถุดิบต่างๆพริกล่ะพริกอยู่ในตู้นะพ่อ พอดี เอฟ ซี ยังกำลังยุ่งอยู่เด้อ ทุกคน กำลังจุน มา ข้าวเหนียวหมูปิ้งอันนี้ยี่สิบบาทไอ้ข้าวเหนียวหมูทอดได้มาจากตลาดเมื่อกี้
ภาษาเอง
อะไรพ่อ ขึ้นข้าวสารอีกแล้วเหรอ
ปิดเธอปิดให้ปิดดีๆ
อืม บ่น มาบ่นเมีย แสดงความยินดีกับคุณชาย สองอาทิตย์น้ำหนักมันลดไปเจ็ดกิโลจ้ะ หาที่มาอันนี้กล่องก่อน
ใส่ ใส่อยู่
ให้พ่อครัวเขาทำไป ฉันก็จะนั่งกินโล อันนี้หมูฝอยสี่สิบบาทเลยเขาซื้อมาจากตลาด ไม่กินอาหารว่าง
ปลาร้าเหมือนย่าหมูที่ถูกได้เยอะกว่าไอ้ถุงสี่สิบข้างๆที่เราเคยซื้อ
ใช่ อันนั้นขายเบียงบูธมีสามตัว
เนี่ยที่เราเคยซื้อที่ยาหมู สี่สิบบาทครึ่งกิโลแล้ว
เขา อันนั้นเขาขายปลาร้าโดยเฉพาะเลย อันนี้เขาน่าจะรับมาแบบหลายทอดแล้ว เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะพาไป เดินตลาดของกินตอนเย็นจะอยู่ตลาดยะมุง
ตื่นไปตลาดคุณชายไหม
ทุกคนไปทำงานกับสามีใช่ไหม อยากไปไหมอยากไปกดหนึ่ง เรื่องอะไรฉันจะตื่นไปฉันก็ให้เธอถ่ายมาไง
โอ้ย
ก็ให้ลูกน้อง <laughs> ให้ลูกน้องถ่ายให้จ้ะบรรยากาศนางไปแจกจ่ายตลาดตอนเช้าให้ทหาร จะได้รู้ว่าซื้อเยอะซื้อน้อยขนาดไหน เดี๋ยวรอทหารใหม่มาก่อนแบบอลังการกัน ซื้อเยอะๆเข้าไปดูทีเดียว ทหารใหม่มากลางเดือนเนี่ย นี่นางเตรียมเครื่องนางเตรียมมีอยู่
นี่แค่นี้
เหรอ
พอละ
เขาเคยซื้อมาอยู่แล้ว พออยู่หรือมั้ง อะไรเหมียว
ไปแล้ว
นั่นเด้เออ กลัวกับแมวเนาะคือผัวทำ
อยู่นั่นแหละ อยู่นั่น อยู่นั่นแหละ นั่งลงห้ามเข้ามา
ตอนแรกนางจะไปวิ่งเหรอเดี๋ยวจะไปให้นางทำก่อน อันนี้เป็นเบื้องหลัง เขาต้องถ่าย ต้องถ่ายอีกทางนึง ปกติจะถ่ายทางไหน
ตรงทางนี้ใช่ไหม
เออ เบื้องหลังอันนี้นางถ่ายช็อตนะ ช็อตในยูช่อง YouTube ที่ทุกคนเห็นคือนางเป็นคนทำ ไปไปก๊อปปี้จาก TikTok นะ หากินง่ายแล้วไปก๊อปปี้จาก TikTok นางมาช็อตที่ว่าเมนูต่างๆคือฝีมือนางตัดต่อเองด้วยนะ ทุกคน เธอจะฆ่าเมียฆ่าลูกเหรอ
อยากได้แซ่บๆมัน ผมต้องใส่น้ำเยอะ
ใช่ไหมป้าดูเหงื่อ
อืม
เหงื่อเชฟ
มันตุ๋นตีนอีกสองชั่วโมง
ป้าเช็ดที่หมด พริกนะจ๊ะ พริกเธอเราก็เอาเธอก็เอาตีนลงไปผัดก่อนเขาเห็นในคลิป
<laughs> ครับ
มันชื่อว่าอะไรนะ
ไม่รู้
ตีนแซ่บเหรอ จะแซ่บเท่าตีนเมียไหมน่ะ
แซ่บปะล่ะ เอ๊ะเออตีนเขาก็ได้ไหมเนี่ย
<laughs> เธอลูกจะกินได้ไหมนี่น่ะ
ได้ เอาออกไหมล่ะ
ได้อยู่
บาทห้าสิบวินานเลยวะ
เล่น ไม่ ตีนไก่นรกโลกัน มันเปื่อยๆนะ
อืม
ดูด จะ พริกแกงด้วยไปจะบอกเด้อ หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งพริกสดจัดไปจ้ะ ตามชอบเลย
เราจะมักเลย
โอ้โหกลิ่นมาแล้ว
ไงเราใส่ไก่น้ำก่อนพริกแกงเหลือน้อยเลย
โอเคโอเค แล้วแต่เชฟจ้ะ มาตัดภาพมาฝั่งนี้ดูเหมียวนอนตาย แมว ตัดภาพกลับมาหาเชฟตึ้ง ข้าวไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยอันนี้คือเจ้าของช่องดีๆ ซี อี โอ ช่องบัจยะ Pajanina Channel เฮ้ย เฮ้ยกินมาแล้ว เฮ้ย
ภาษาโคราชเราจะทำการดาบตีนก่อน
ดาบตีนใช่
ดาบตีนให้มันพองก่อน แล้วค่อยใส่น้ำ
ใช่ไหม
อืม
เธอลองพูดภาษาโคราช ภาษาโคราชบ้านเธอน่ะ
โคราช
ภาษาโคราชบ้านเธอน่ะ
จักแล้ว ใครจะพูดเป็น
<laughs> พูดไม่เป็นนะ
ครับ จ้ะ
โอ้โห ปัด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 ดูหน้าเชฟ เนย วันนี้เราก็จะเคี่ยวไว้ใช่ไหม
เชื่อแล้วครับ
กี่วัน
สองทุ่ม
บาท
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เคี่ยวดูหน้า โอ้โหน่ากินอ่ะหอมมาก โอ้ คน น้ำลายไหลแล้ว เคลียร์ของเคลียร์ของ วิธีอุ้ย วิธีพ่อบ้าน กับข้าวยังไม่เสร็จเลยจะไปไหน
ไปวิ่ง
แต่งตัวแต่งตัวออกไปทำก่อนออกไปวิ่งแล้ว
อาบน้ำทาแป้งอย่างดี
อาบน้ำทาแป้งไปวิ่ง
ใช่แล้ว
จะติดทิ้งลูกทิ้งเมียไว้บ้านเลยนะ อืมแล้วก็มันทิ้งไก่ไว้กับแพรวา ให้เคี่ยว
นี่พอดี
เคี่ยวไก่ให้น้ำมันงวดไก่มันก็จะได้เปื่อยทุกคน น่ากรีน เปื่อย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 จ้ะ ปรุงรสตามใจชอบได้เลย ไม่ได้ถึงหรอก สนามวิ่ง ทำกับข้าวอยู่ดีๆก็จะหนีไปแล้ว
เราไปทำน้ำนะหน้าที่ของเรา
หน้าที่อะไร กี่โมงตอนเนี้ย
สตาร์ทสิบแปดสามศูนย์
นะ
คนหล่อ
เฮ้ยเฮ้ยยู เป็นคนดีด้วย
Yes sir.
ไปปฏิบัติภารกิจจ้ะไปแล้วไปวิ่งแล้ว แล้วก็จะเข้าไปดูไก่ก่อน ฉันจะเข้าไปดูไก่ฉัน ชั่วโมงหนึ่งจ้ะนางไปออกกำลังกายตอนเย็นทุกวันเนาะ กิจวัตรประจำวันของนาง ตามภาษาแหละจ้ะ คนอยากผอมแต่ว่านางก็ลดน้ำหนักได้จริงนะ ลดได้แล้วเอ่อ ตอนนี้อ่ะสองอาทิตย์เจ็ดโล โอ้ยน้ำไก่แท้อันนี้แหละเดี๋ยวให้ใส่ใบกะเพราก่อนนี่ น้ำมันงวดลงเยอะแล้วทุกคน แล้วเราก็จะได้ ใส่ใบกะเพรา แล้วเราก็ปิดแก๊สจ้ะ กินไก่ก็เปื่อยแล้วไปจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกัน ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้วาจ้ะ ไปละจ้ะคลิปนี้ บายบายสวัสดีค่ะ